ปัญหามันมาเกิดกับผมไงไอ้นั้นมันเป็นเครื่องที่ต้องใช้ไหลสดเลยนะครับก็ก่อนอื่นก็จะแจ้งข่าวไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่ศูนย์อพยพทุกแห่งนะครับ ณเวลาเนี้ยไทยกับกัมพูชาเนี่ยเจรจา,าหยุดยิงกันนะครับหยุดยิงกันอย่างน้อยเนี่ยผมคาดว่าภายใน72ชั่วโมงเนี่ย72ชั่วโมงเนี่ยไทยกับกัมพูชาจะไม่มีกับยังไม่มีการยิงกันนะครับท่านก็เก็บข้าวเก็บของจากศูนย์อพยพก,กลับมาที่บ้านได้นะครับกลับมาที่บ้านได้โดยโดย เขาเรียกว่าได้กลับมาเยี่ยมบ้านแหละนะครับกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับกลับมาเยี่ยมบ้านมาดูบ้านทําความสะอาดบ้านนะครับหลังจากที่จากบ้านไปซะาเดือนครึ่งเดือนกว่าเลยครึ่งเดือนกว่าเลยนะครับเตรียมตัวเลยครับอบพยพกลับมาที่บ้านได้นะครับแต่ถามว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมผมมองว่า คนมันใจมันยังไม่ดีกันเนี่ยนะครับใจมันยังไม่ดีกันเนี่ยเดี๋ยวขมินมันก็ก่อเรื่องอีกแหละครับเดี๋ยวข้าขมินก็ก่อเรื่องอีกนะครับแต่ว่าในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือช่วงสามวันเนี่ยผมคิดว่ามันคงยังไม่กล้านะครับคงยังไม่กลา้าสาเหตุที่ไม่กลา้าผมวิเคราะห์ว่าอย่างนี้นะครับการประทะกันของทหารบกนะครับไม่ว่าตลอดแนวชายแดนเนี่ย เขาเหม็นมันไม่ได้กลัวเรานะครับเขาไม่ได้กลัวเรานะครับเขาถือว่ามึงยิงมากูยิงไปนะครับมึงตายกูตายแต่ที่มันกลัวเนี่ยเนื่องจากเครื่องบิน f 16สกลิทเทนของเราเนี่ยทิ้งระเบิดลุกเข้าไปในแดนเขาเหม็นเรื่อยๆจนเข้าไปเสียมเรียบพระตะองสีโสพลแล้วที่เกาะกงแล้วนะครับมันใกล้จะถึงพนมเปญแล้วใกล้จะถึงบ้านในหุนเซนแล้วนะครับ ขืนมันไม่ยอมหยุดเนี่ยเราจะไปบอมลุกเข้าไปเรื่อยๆนะครับลุกเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้ามันประกาศภาวะสงครามเนี่ยไทยก็จะต้องถึงกับยึดประเทศขเขมรเลยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันยึดโดยอาศัยแนยยวพรมแดนเราตีโต้ไปสกัดแหล่งซ่องสุงมอาวุธมันอะไรมันมันก็ยังมีคนเหลือรอดเพราะเราโจมตีเฉพาะเป้าหมายทหารไง มันก็เอาเอาวุธให้ทหารบุกมายิงเรามันก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายเราจะเหนือกว่าเขาก็ตรงมีกองทัพอากาศเท่านั้นเองครับมีกองทัพอากาศและเป็นการเจรจาที่ผมมองว่าขมรเนี่ยไทยยื่นเงื่อนไขแล้วครับว่าคุณต้องทำอย่างนี้มึงไม่ต้องมาต่อรองมากไอ้ส้นตีนมึงไม่ต้องมาต่อรองมาก หนึ่งต้องหยุดยิงทั้งสองฝ่ายหยุดยิงไม่เสริมกำลังเข้ามาไม่ล้ำแดนกันแล้มึงต้องเก็บกู้วัตถุระเบิดและเอาประจักรพยานของนานาชาติมาโดยมีไทยเข้าไปร่วมด้วยตรวจสอบด้วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับและถึงจะเริ่มคุยกันในขั้นตอนต่อไปตามที่ไปให้คำมั่นสัญญากันเข้าไว้มันไม่ไหวจริงๆครับคบกับขมรนะครับ ส่วนเรื่องการเปิดด่านเนี่ยผมว่าเราไม่อยากเปิดแล้วครับประชาชนคนไทยเขาไม่อยากจะคบแล้วครับไม่อยากคบกับเขเมรแล้วครับแต่ว่าการทําสงครามเนี่ยมันก็ในเป็นหลักสาธารทั่วโลกนะครับหลังจากการทําสงครามกันก็จะต้องมีการเจรจาหยุดยิงนะครับแต่ผมคิดว่าหลัง72ชั่วโมงเดี๋ยวแม่งก็ยิงกันใหม่อีกนะฮะเดี๋ยวก็ยิงกันใหม่อีกลครับ ต่างคนต่างยังไม่วางอาวุธต่างคนต่างยังไม่ยอมแพ้นะครับก็ผมว่าใครที่อยู่แนวชายแดนนะครับก็กลับไปเขาไปดูบ้านดูช่องนะครับที่มันยังไม่พังนะะแล้วก็ใครเลี้ยงหมูเลี้ยงแมวต้องปรับวิถีชีวิตนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าสงครามมันจะเกิดต่อไปไหมกับคำเห็นเนี่ยไม่รู้ถ้าไอ้ฮุนเซนฮุ้นมาเน็ตยังมีอำนาจอยู่แล้วมันยังมีความโกรธแค้นประเทศไทยอยู่นะนะครับมันไม่สมหวังเลยผมว่ามันคงต้องเกิดอีกแหละนะครับแล้วผมยังไม่รู้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะ,จะมีได้หรือเปล่านะถ้าใกล้ๆตอนใกล้ๆจะเลือกตั้งแล้วแม่มีการประทะกันอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยนะครับ มันเดือดร้อนไปหลายจังหวัดนะสี่ห้าจังหวัดอาจจะต้องเลื่อนการเลือกตั้งไปด้วยซ้ำไปนะครับเราไม่ได้อยากหยุดยิงแล้วครับรัฐบาลไทยกับทหารไทยไม่ได้อยากหยุดยิงแล้วครับแต่มันมีประเทศที่สามมหาอำนาจ นะครับอเมริกาเนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็มาบีบให้เราเจราจานะครับว่าหยุดยิงกันเถอะนะครับให้หยุดยิงกันเถอะผมก็ไม่เข้าใจนะครับถ้าเป็นผมผมตัดสินใจฟ,ฟาดไอฮุนเซนไปแล้วครับ วาทุนเซ็นทุนมาเน็ตไปแล้วนะครับก่อนจะเจรจากันนะครับแต่ก็เข้าใจครับทหารเขามีแผนยุทธการมีขั้นตอนการดําเนินการเขาอยู่นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับเราที่เราตียึดคืนมาได้นี่เราไม่ถอนกําลังแล้วครับใครอยู่ตรงไหนก็ตรึงแนวกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยใครอยู่ตรงไหนก็ตรึงแนวกันอยู่ตรงนั้นนะครับสงสารพี่น้องทหารตำรวจที่อยู่อยู่แนวชายแดนนะครับยังเหนื่อยครับ ก็จะมาแจ้งข่าวครับไล่ช่วงบ่ายไม่มีอะไรนะครับจะมาแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนที่อยู่ศูนย์อพยพนะครับก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของนะครับเดินทางกลับเข้าสู่บ้านเรือนได้นะครับรีบไปทําความสะอาดซะปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะครับดูนะครับซักเสื้อซักผ้าซักเสื้อซักผ้าซักผ้าห่มหมอนมุ้นะครับอย่างน้อยปลอดภัย7จบสชั่วโมงนะครับ นะครับอย่างน้อยก็ปลอดภัยไป72ชั่วโมง3วันนะครับนับตั้งแต่เที่ยงวันนี้นะครับวันที่27 28 29 30ถึงวันที่30ครับผมประเมินสถานการณ์เอานะครับว่าขมรไม่กล้าครับขมรไม่กล้านะครับแต่มันไม่แน่นอนครับขมรเนี่ยผู้ขับบัญชามันรัฐมนตรีกรลาหมรองนายกมันมาเจราจาหยุดยิงกับเราเนี่ยให้ทหารพื้นราบเนี่ยมันอาจจะยิงต่อก็ได้ โดยบอกว่าคำสั่งยังเดินาทางมาไม่ถึงนะฮะไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้จริงนะครับ ไอ้ใครที่ต้องเสียขอแสดงความเสียใจบ้านที่ใครที่พังไปอะไรไปนะเดี๋ยวทางการไทยรัฐบาลไทยก็จะรีบเยียวยานะผมว่าทางรัฐบาลของท่านนายกอนุทินเนี่ยเขาจะคิดเร็วทําเร็วอยู่แล้วนะครับเงินเยียวยาอะไรก็รีบไปทำรีบไปสร้างไปซ่อมนะครับทหารเขาก็ช่วยนะครับทหารตำรวจตระเวนชายแดนนะครับหรือว่าอาสาอะไรก็ มันพังกี่หลังไปก็รีบไปซ่อมไปสร้างให้เขานะครับรัฐบาลออกทุนให้นะฮะแก้ไขให้มันเร็วอย่างนั้นนะครับ ารเราเนี่ยนะครับคือตอนนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ากับระเบิดที่ทาหารขเขมรมันฝังเขาไว้เนี่ยยังเยอะแยะไปหมดนะครับยิ่งในช่วงประทะเนี่ยมันฝังเนื่องจากกําลังในพื้นราบเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้เขาก็กลัวเราลุกเข้าไปในดินแดนเขาเขาก็ฝังกับระเบิดเขาไว้เต็มหมดถ้าฝังในประเทศขเขมรมเราก็ไม่ว่าอะไรแต่มันฝังในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย เราก็เดินลาดตระเวนในพื้นที่ประเทศไทยเราก็ไปเหยียบกับระเบิดอันนี้ไงมันถึงให้เกิดยิงกันขึ้นนี่ไงครับนะครับสงครามครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยพราะเราไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยครับขาขาดนี่แหละครับมันถึงได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับต้องดูครับว่าเขมรนมันจะทําไงผมว่ามัน ทำอุ้ยอ้ายครับมันไม่เต็มใจที่จะเก็บกู้วัตถุระเบิดหรอกครับขเขมรเนี่ยนะครับถ้าจะใช้การเก็บกู้มันก็เก็บแบบอืดอือัดออ่ะใช้เวลาเป็นปีนะครับเดี๋ยวก็เกิดกระทบกระทั่งเดี๋ยวก็ยิงกันอีกนะครับมันปวดหัวกับเขมรจริงๆนะครับเราไม่เห็นมีปัญหากับพม่าไม่มีปัญหากับมาเลเซียไม่มีปัญหากับลาวเลย <c oughs> มีปัญหาอยู่ประเทศเดียวเนี่ยไอ้ไอ้บุญเซนเนี่ยนะครับมีปัญหากับไอ้บุญเซนเนี่ย เดี๋ยวไล์ไม่นานครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล์ไล์ไม่นานจะมาแจ้งผลการเจราจาเนี่แหละครับว่าเขาเจราจาจุดยิงกันแล้วนะพี่น้องประชาชนก็กลับเข้าสู่บ้านเรือนนะครับแต่ถ้าผมแนะนํานะก็คืออย่าเพิ่งเอาข้าวเอาของออกนะครับเอามาซักเซิร์แล้วเก็บใส่เตรียมพร้อมที่จะเดินทางอีกเที่ยวนึงนะครับเตรียมพร้อมที่จะเดินทางอีกเที่ยวนึงไว้ใจไม่ได้ครับอโอ้โหคำเหนีนี่แม่น ไว้ใจได้เช้านะครับสายมันก็เปลี่ยนแล้วครับนะครับสายมันก็เปลี่ยนแล้วครับก็ถือว่าพักรบชั่วคราวผมใช้คำว่าพักรบชั่วคราวดีกว่านะไว้วางใจไม่ได้ละครับต้องเตรียมพร้อมที่จะอพยกอีกลวครับนะครับแต่อย่างน้อยก็มาหายใจใหายคอกัอนก่อนนะครับ72ชั่วโมงนะครับ ถ้ามันเอาอีกนะเจราจาหยุดยิงแล้วมันยังเสือกยิงมาอีกนะผมว่ากองทัพไทยมันต้องตัดสินใจไปบอมพนมเปญแล้วครับมันต้องเอาอย่างนั้นแล้วครับนะครับมันต้องเอาอย่างนั้นแล้วครับมันการหุ่นเซนจริงๆครับแม้มันไม่จบจริงๆครับ อันนี้ถือว่าเรายังมีศักดิ์ศรีนะเราไม่ให้ประเทศที่สามมาไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือมาเลเซียมายุ่งนะครับเราบอกว่าถ้ามึงอยากจะจบมึงก็มาคุยกับคูตัวต่อตัวนะครับและคุยเที่ยวนี้เราไม่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาไม่ได้สแสดงความเอื้ออาทรเลยนะถ้าอยากจะคุยก็คุยเราก็ยื่นไปเลยว่าคุณต้องปฏิบัติตามนี้นะครับคุยกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจบนะครับ เราก็หงุดหงิดเหมือนกันนะนะครับเราก็หงุดหงิดนะครับ <Herr lich> ก็รอฟังผลกันครับเรารอฟังผลกันครับ <Herr lich> ว่ามึงจะจบจริงหรือเปล่า <Herr lich> ถ้าไม่จบจริงเที่ยวนี้ก็ต้องอัดกันหนักอีกแล้วครับนะครับอัดกันหนักอีกนะครับ <Herr lich> ทุกคนอยากให้จบครับพี่น้องชาชนแม้แต่ทหารตำรวจ นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านกองทัพนะครับโดยเฉพาะกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและตำรวจตระเวนชายแดนนะครับพี่น้องอา,าอสาทสพจอพ,อออพอปลอทหารพรานรวมทั้งจิตอาสาที่ลงไปช่วยกันทุกคนนะครับเราร่วมมือกันแข็งขัน,นครับเราไม่ทะเลาะกันนะครับ เราไม่ทะเลาะกันเราช่วยกันนะครับไม่มีด่ากันนะครับถือว่าเรารวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ท่านทําเต็มที่นะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึง้งกับพี่น้องทหารตำรวจที่ต้องสูญเสียชีวิตไปได้รับบาดเจ็บพิ่คนพิการไปเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยนะครับ ตำรวจก็ส 4, 4, ี่นายน,นะครับตำรวจสีน,นายทหารก็เกือบ200นายน,นะครับมันสูญเสียพวกเราไม่อยากให้มีการสูญเสียครับแต่การรบกันการสาดน้ําเข้าหากันมันก็ธรรมดามันก็ต้องมีบาดเจ็บล้มตายทั้งสองฝ่ายแต่เขาสูญเสียมากกว่าเราเยอะนะครับมากกว่าเราเยอะใช้คําว่ามากกว่าเราเยอะครับ ท่านไม่ต้องไปดูข่าวแล้วครับปวดหัวครับผมมาสรุปให้อย่างเนี้ยนะครับมาสรุปให้อย่างเนี้นะครับมาสรุปให้นะครับเอาภาพรวมสรุปให้พี่น้องประชาชนว่าเก็บของได้แล้วกลับมาอยู่บ้านได้แล้วนะครับแล้วถ้าสถานการณ์ไม่ดีหรือมันมีทีท่าไม่ดีอะไรก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มันยอมคุยกับเราเพราะเราทิ้งระเบิด ลุกเข้าไปเรื่อยๆอยงนันลึกเข้าไปจากเขตแนวชายแดนเป็นร้อยกิโลแล้วนะมันใกล้จะถึงพนมเปญแล้วนะครับ <ST AR> มันใกล้จะถึงพนมเปญแล้วนะครับ <ST AR> ครับวันนี้ พบกันสั้นๆอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้ขอให้พบกันอีกครั้งนะครับนะครับถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงผมก็จะมาไลฟ์สดให้ทราบนะครับวันนี้ขอญาติกราบลาไปก่อนนะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนาตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลภพิภพนะครับบารมีของพระสยามเทวทิราชบารมีของพระแก้วมรกตบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิงหนึ่งประการใดสงความมุ่งม,มา่รปรารถนานะครับปัสดีครับ